สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ สีลมนะฮะ ตอนนี้ได้ยินเสียงรถไฟมา มาหรือไป แต่ <laughs> ไม่เห็นหรอก นี่นะเราอยู่ตรง สะพานไทยญี่ปุ่นฝั่งด้านหน้าด้านนู้นนะครับจะเป็นสวนลุมพินีนะครับสวนลุมพินี เนี่ยแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลนะครับอันนี้ก็จะเป็นสีลมเอสนะครับแล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นถนนสีลมถ้าสมมติว่าใครมาเดินเล่นถ้าขึ้นไปด้านบนนะครับจะเป็นรถไฟฟ้าศาลาแดงนะครับรถไฟฟ้า บี ที เอส ศาลาแดงนะครับ ตอนนี้ซันก็อยู่ที่บริเวณ รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สีลมนะครับ อยู่ที่ ประตูสองนะครับนี่เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศนี่คือถนนสีลมไปเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันก่อนสักนิดนึงก่อนที่จะไป ที่อื่น เดี๋ยวลองดูก่อนว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้างตอนนี้เวลาประมาณหกโมงเย็นนะครับ หกโมงเย็นก็จะ feel ประมาณนี้ทุกคน ถนนสีลมแต่สีลมตรงนี้พื้นเขาดี ยอมรับว่าทางเท้าเขาสวยอยู่ เพิ่งทำไม่นานนะทำใหม่ ธนาคารนะฮะ อ๋อธนาคารกรุงศรีธนาคาร กรุงไทยนะครับกรุงศรีกรุงไทยเรียงกันเลย แล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็จะมีเป็น วัตสันนะครับ ใครจะมาช้อปปิ้งไง มีวัตสันนะ ต่อไปด้วยธนาคารกรุงเทพนะครับ วัตสันปุ๊บกรุงเทพ ประมาณนี้ อันนี้คือ ซอยนี้จะเป็นซอยที่แบบว่าคนมากินข้าวกันเยอะอยู่นะ นี่มีโอ้มีร้านข้าวมีร้านอะไรอยู่ด้านใน ข้าวเหนียวมะม่วง แต่ว่าก็จะอยู่ด้านบริเวณด้านหน้านะครับไม่ได้อยู่แบบ ด้านในมากอันนี้คือเมื่อสักครู่คือถนนศาลาแดงนะครับ เดี๋ยวเราเดิน ร้านเซเว่นนะครับแล้วก็จะมีร้านข้าวอะไรเงี้ยอยู่ด้านใน ร้านเสื้อผ้าก็มา นี่ร้านสีผม มีสีผมทุกอย่างดีแคทลอนก็มีนะฮะ ดีแคทลอน อ๋อเป็นอุปกรณ์แบบ เดินป่าไงทุกคน ดีแคทลอนมีกล้วย ร้านแว่น กาแฟ ร้านอาหารหมาอาหารสัตว์เลี้ยงนะฮะ อ๋อด้านนี้ก็คลินิก ร้านข้าวนะครับ ด้านในสามารถไปกินได้ ร้านกาแฟ นี่ตอนนี้เราถึงเราเดินมาเรื่อยๆเราก็มาถึงที่บริเวณศาลาแดงนะครับ ร้านกับร้านอาหารนี่เห็นนะ นี่ตรงนี้เป็น บี ที เอส ศาลาแดงนะครับอยู่ด้านหน้าของเรา โอ้ สวยงาม แล้วก็ถ้าทางด้านซ้ายมือนี่คือสีลมสีลมคอมเพล็กซ์นะครับ ใครชอบมาเดินห้างมาอะไรเงี้ยก็มาที่สีลมคอมเพล็กซ์ได้นะครับมีหลายชั้น ร้านข้าวร้าน คาเฟ่ร้านอาหารอะไรต่างๆก็อยู่สีลมคอมเพล็กซ์เยอะแยะ อ่าเดี๋ยวเราไปเดินด้านหน้ากันต่อนะเดินเล่นๆนะครับ ไปเดินดูบรรยากาศกัน เขาก็จะมีแบบว่าหลายอย่างหลาย หลายอันนะ เห็นไหมดูบรรยากาศ อันนี้เป็นป้ายรถเมล์นะครับ เดี๋ยวขอเดินดูบรรยากาศนะพาทุกคนเดินดูฝั่งด้านนู้นเนี่ยของธนิยารู้สึกว่าเขาจะมีเป็น เอ่อร้านดองกีดองกีด้วยนะ ร้านอาหารญี่ปุ่นที่เป็นว่าจากญี่ปุ่นเนาะ ใครอยากกินก็ <laughs> นู่น ธนิยะ ดองกิจะอยู่ในด้านในนะครับ ก็ไปซื้อของกินได้นะครับ โอ้ เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆทุกคน อ๋อเขามีแบบตำนี้ อันนี้อะไรอ่ะอ๋อ ร้านโจรสลัด ร้านโจรสลัดลา เรื่องคลินิกฮะอันนี้เป็น อุ้ย ไอศกรีม อืม ขอดูบรรยากาศสีลมซอยหนึ่งนะฮะ ตรงนี้สว่างหน่อยเพราะว่ามีร้าน มีร้านเนี่ยเขาติดไฟจะสว่างหน่อยเห็นไหม เป็นรอยญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยเนาะ ด้านในก็มี นี่สีลมซอยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเดินตามไปเรื่อยๆ อืม ด้านนู้น นี่นะครับโอ้เนี่ยเนี่ยที่แบบว่าหลายๆเพจชอบเอามาลง <laughs> ชอบเอาตรงทางเท้ามาลงอันนี้คือเป็นของเป็นของเอ่อกทม ตรงนี้เป็นของห้างนะฮะ ห้างอันนี้คือพาร์คสีลมนะทุกคน นี่ พาร์คสีลมพาร์คสีลมด้านในก็มีแบบร้านอาหารร้านคาเฟ่อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเนี่ยคนก็จะมานั่งเล่น คือตรงพาร์คสีลมเนี่ยเขาจะทำตรงนี้ใหม่แต่ก่อนนะทางขึ้นรถไฟฟ้าจะอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าเขาก็ทำใหม่หมดเลยแล้วก็ให้เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าไปเลยนะครับก็จะแบบมีขึ้นมีลงอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือขึ้นทางนี้แทนเพื่อที่จะไปรถไฟฟ้า นี่เลยนะครับบรรยากาศสวยเนาะ อ่าวิววิววิว เดี๋ยวเราไปเดินตรงฝั่งด้านนี้แล้วก็เดี๋ยวไปอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวเดินดู ให้ดูบรรยากาศ อ่า ไป เดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินดูบรรยากาศกันต่อนะฮะ ว่าจะมีอะไรเพิ่มเติม มาเดินเล่นได้สีลมมันก็จะเป็นจุดที่แบบว่าสามารถมาเดินเล่นมาเดินชิลได้นะ ร้านค้าร้านอะไรเยอะนะฮะ อืม อันนี้เป็นอีกอีกหนึ่งนะฮะ นี่ สาธุ อันนี้คือ อ๋อเขาให้ถวายดอกไม้นะครับพระสยามเทวาธิราชนะครับ นี่นะครับอยู่ด้านใน สาธุ อยู่ด้านหน้าปักพักสีลมนะใครจะมาไหว้พระสยามเทวาธิราชก็อยู่ตรงนี้นะฮะอ่าเดี๋ยวเราเดินไปด้านนู้นดีกว่าเหมือนด้านนู้นจะมี ร้านของกินเป็นแบบ ร้านทั่วๆไปเยอะ อันนี้ริมทางนี้ก็เยอะ เนี่ย เนี่ยด้านข้าง เขาอยู่ในซอยนะครับ จะอยู่แบบว่าร้านของกินจะอยู่ในซอย โอ้สวยมาก มุมนี้สวยมากทุกคนดูนี่ มุมแบบมุมแบบได้เลยอ่ะ โอ้ อลังการเวอร์เลย ดู โอ้โห สวยเนาะ อ่ะทุกคนหลังจากที่เรามาแล้วตรงนี้ก็คือหลังจากนี้ไปก็อาจจะไม่ค่อยมีอะไรที่ กลางคืนจะเปิดเยอะแล้วนะฮะแล้วเราก็จะพาแบบเดินข้ามฝั่งด้านนี้แหละ เพราะว่า มันก็จะได้ ด้านนี้เขาก็แบบหมดละ เนี่ยมันจะมีประมาณนี้ย้อนกลับไป คือจะมีจุดที่แบบอยู่ใกล้ๆกับรถไฟฟ้ามันก็จะมีร้านขายของอะไรเยอะนะฮะหรือว่าเราไปข้ามตรงนู้นดีกว่าตรงนู้นรู้สึกว่าตรงนู้นจะยังมีอีกนิดนึงยังมีร้านอะไรแบบพอสมควร อันนี้เป็นตึก ซี พี Tower อ๋อด้านในมี True Coffee เซเว่น โอ้ ตึกแบบว่า ไฟ ไฟหน้าจอ อ่ะเดี๋ยวเราไปข้ามมีข้ามตรงนี้นะฮะ เอาไหนอะ อ๋อนู่นอยู่ข้างหน้านู้น โอ้ ของขายเยอะมากเลยด้านนู้น เป็นตลาดนะครับ นี่เราต้องมาข้ามฝั่งนี้แทน แต่ฝั่งนี้ไม่มีไฟนะ เขาก็คือแบบเฮ้ยรถไฟฟ้า รถไฟฟ้าไปแล้ว โอ้ นี่เลย บรรยากาศที่เรา ผ่านมานะครับเดี๋ยวเราจะข้ามไปอีกฝั่งเพื่อที่จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศต่อนะครับ ไปตอนนี้เราข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับเนี่ยเมื่อสักครู่เราอยู่ฝั่งด้านโน้น พาข้ามมาดูด้านนี้ ร้านกางเกงใน นี่ตรงนี้เขาเป็นตลาดทุกคน โอ้เป็นตลาดของกิน เนี่ยอยู่ที่ถนนพัดพงนะครับตอนนี้ด้านในก็จะมีพวกของกินพวกร้านน้ำร้านอะไรเงี้ยไปหาของกินดีกว่า กินอะไรดี ก็อยากกินน้ำปั่นอยู่นะ หากินน้ำปั่นเนี่ย ว้าว อยู่พัดพงนะฮะ ถนนพัดพง ให้ดูด้านนี้นี่นี่มีมี มีร้านอาหารด้วย โอ้ร้านอาหาร อ่ะด้านนี้ ด้านนี้ โอ้โห กินอะไรดีหรือว่าจะไปกินในห้างดี แต่ก็จะมีแบบร้านอาหาร อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆฝั่งนี้ นี่ของกินแบบ เยอะแยะมากมาย นู้นด้านในก็มี ด้านในสุดนะ อ๋อ โรตี ก็อยากกินเครปอ่ะ <laughs> มีโรตีก็อยากกินเครปมีเครปก็อยากกินโรตี <laughs> ผลไม้ แต่อยากกินเครปไหมคือถ้าถ้าสำหรับเราเราชอบกินเครปมากกว่า อ๋อนี่แบบว่าของกินอู้ด้านในก็มี โอเคมีมีอาหารด้วย ว้าว ตอนนี้เราก็เดินออกจากถนนพัดพงแล้วฮะคือซันไม่ได้ไปถ่ายทั้งหมดนะทุกคนเพราะว่า มันก็จะมีแบบ เงื่อนไขอะไรหลายๆอย่างเนาะที่เราไม่สามารถไปถ่ายได้ทั้งหมดเราจะถ่ายให้ดูเฉพาะโซนของกินนะครับเอ้ย รถไฟฟ้าวิ่งผ่านนะ โอ้ ร้านของกินร้านอะไรอย่างเงี้ยนะ คือ <laughs> ซอกซอยไม่ว่าจะเป็นซอกซอยเล็กซอกซอยอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าไม่มีไม่มีอะไรนะก็คือมันเป็นทางเข้านะ ไป ร้านสีลมซอยสี่ สีลมซอยสี่ ร้านร้านแบบ ร้านมาดื่มมาดิ้งเยอะแยะ โอ้โห อันนี้โรงแรมนะครับโอ้โหโรงแรมอยู่ติดกับ บี ที เอส เลย โรงแรมญี่ปุ่นเลยเนี่ย เนี่ยโรงแรมเนี่ย ด้านใน ก็คือมันมันนอนเลย แม็กแมคโดนัล แมคโดนัลนะฮะ เสื้อผ้า เนี่ยเดี๋ยวเราจะอันนี้ป้ายรถเมล์โอ้ยจริงๆอ่ะนั่งรถเมล์กลับบ้านได้นะเดี๋ยวก็คือแบบว่ากลับบ้านดึกๆไปเลยจบๆ <laughs> อันนี้ก็คือ ยังกีราเมียน นี่ไงที่เราบอกอ่ะ ดองกี้ดองกี้ ดองกี้ดองกี้ อันนี้เป็นรถไฟฟ้านะครับ บี ที เอส ดองกี้ แต่ว่าก็ไม่รู้จะซื้ออะไรหรอกดองกี้เพราะว่าในกระเป๋า ของกินยังเหลือเยอะๆเลย <laughs> ยังไม่ได้กินเลยที่ไปซื้อมาวันนี้ อันนี้ธนิยะนะฮะตึกธนิยะ ตึกธนิยะตรงนี้ก็คือ มีดองกี้แล้วก็มีอะไรอีกหลายอย่าง อุ้ย ร้านของกิน เดี๋ยวเราพาแบบเดินเล่นดองกี้หน่อยหนึ่งเอ้ยเดินเล่นอันนี้ ดองกี้จะไม่ได้เข้าแล้ว เดี๋ยวไปเดินเล่น ด้านข้างธนิยะนิดหน่อย ร้านขนม ส่วนมากตอนนี้ก็คือ จะเป็นคน ญี่ปุ่นนะครับคนญี่ปุ่นจะมาเยอะ ซอยธนิยะ เดี๋ยวด้านในด้านในมีสตาร์ ก็จะมีแบบว่า ร้านอาหารญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรเยอะแยะเลยด้าน ด้านในก็จะมีแบบ ร้านขายของกินก็จะเป็นห้างเล็กๆนะฮะด้านในก็จะเป็นถนนธนิยะนะครับแต่ว่า ถนนธนิยะ ตอนกลางคืนเราอาจจะแบบพาเดินเล่นไม่ได้คือถ้ามาก็คือต้องมากลางวันนะฮะธนิยะ ถ้าใครจะมากินข้าวมาหาอะไรกินญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยก็แนะนำให้มากลางวันนะครับอย่ามากลางคืนกลางคืนมันจะเป็นแบบผับบาร์เป็นส่วนใหญ่ อ่ะ ประมาณนี้เลยทุกคนไปเดินย้อนกลับเดี๋ยวเราก็จะออกไปฝั่งนี้ ทางเดิม ตอนนี้เราก็เดินออกจากถนนธนิยะมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปฝั่งทางด้านด้านหน้าอีกนิดนึงนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเดินดูบรรยากาศด้านหน้าต่อนะฮะ <laughs> เฮ้ยดูได้นี่ของกินเยอะแยะใช่เฮ้ยอันนี้เป็นแบบ เป็นร้านเหรอ ร้านอาหาร อันนี้คือเป็นรถไฟฟ้า บี ที เอส ศาลาแดงนะครับ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราเดินไปทางนู้น ถ้าเราเดินไปก็จะไปขึ้นรถไฟฟ้าแถวนู้นนะฮะ อ๋อนี่ร้านร้านเสื้อผ้าร้านอะไรอย่างเงี้ยนะ บูธ ตอนนี้ซันข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับก็คือฝั่งด้านนั้นจะเป็นสีลมเอสนะครับ อันนี้คือเป็นซอยที่เรามาล่าสุดเนาะ เพราะฝั่งด้านนู้นอะ จะถ่ายไม่ค่อยได้เพราะว่ามันจะมีร้านบันเทิงเยอะนะฮะ <laughs> จะมีเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่นั่งหน้าร้านบันเทิงเยอะแล้วก็แบบ ไม่สามารถถ่าย บรรยากาศได้ก็เลยข้ามมาฝั่งนี้เลยดีกว่าเนาะ ประมาณนี้เลยทุกคน อันนี้คือหกโมง หกโมง หกโมงเราเดินแค่อุ้ยเราเดินไม่นานนะเนี่ยเราเดินแค่ยี่สิบนาทีเอง หกโมงยี่สิบ แต่ว่ามืดแล้วอะมืดตื้อเลยอะตอนเนี้ยดูดิ นี่คือบรรยากาศหกโมงยี่สิบนะ แต่มันเป็นเวลาหน้าหนาวไง มันก็จะประมาณนี้แหละ แล้วก็เดินย้อนกลับมาที่สีลม เอ็ม อาร์ ที สีลมประตูสองเหมือนเดิมนะครับเราก็จะเดินทางกลับ น่าจะไม่มีอะไรแล้ววันนี้ วันนี้ <laughs> วันนี้เดินเยอะมาก นี่ ถนนสีลม โอเคเจอกันนะครับบ๊ายบาย